สวัสดีครับ ฝึกลับเล็บครับ คุณหมอสอนมาครับ คุณหมอสอนมาครับ คุณหมอบอกว่าให้ทำแบบนี้ดูครับ <laughs> อึ๊บ อึ๊บ คนเก่ง คนเก่งของเรา เอ้ย มีอะไรคุยกันไหมวันนี้ เหนื่อยแล้ว วันนี้เหนื่อยแล้ว วันนี้เหนื่อยแล้ว วันนี้ทำอะไรกันบ้าง ทำอะไรกันบ้างเรา ฮะ ทำอะไรกันบ้าง เหนื่อยแล้ว วันนี้เหนื่อยแล้วครับ แม่นะเหนื่อย ไม่ใช่วิเศษเหนื่อยนะ แม่นะเหนื่อย <coughs> แม่เหนื่อย วันนี้ทำหลายอย่างเลย เลยเหนื่อยหน่อยนะคะ งานค่อนข้างเยอะ วิเศษนี่สุขภาพเขาดีนะเนี่ย ดีนะคะ สุขภาพเขาดี ตรวจเลือดตรวจอะไรมาไม่มีอะไรเสียสักอย่างเลยนะคะ ค่าตับค่าไตค่าทุกสิ่งอย่างดีหมดเลยนะคะ ดีหมดเลย วิเศษเก่งมากๆ เก่งมากๆลูก เลือดเขาดีด้วยนะคะ วิเศษเลือดเขาดีด้วย แสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยก็เลี้ยงดีพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมนี่เขาก็รักษาน้องแต่ต้นแล้วเนาะ รักษาวิเศษตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ เจ้าของเดิม รักษาฝังเข็มนะคะ ฝังเข็มให้กับวิเศษเอาไปรักษา แต่ว่าวิเศษไม่หาย ก็เหมือนกับมีแมวอยู่เพจหนึ่งนะคะ ที่แม่เกียงรู้จักอะ่ะ เขาบอกว่าเขาก็เอาแมวเขาคล้ายวิเศษอย่างนี้แหละ เป็นแบบวิเศษอย่างนี้เลยนะคะ ไปรักษาไปทั่วเลยนะคะ รักษาไปทุกที่ทุกทาง ฝังเข็มด้วยทำอะไรด้วย ไม่หาย ไม่หาย สุดท้ายเขาก็มาเอามาดูแลเองที่บ้านเหมือนกันเนี่ย ก็เหมือนกับวิเศษเนี่ยค่ะ เจ้าของเดิมก็เอาไปรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย สุดท้ายก็ดูแลเองที่บ้าน ดูแลเองที่บ้านมา2 ปีเลยนี่ ที่บ้านมา2 ปีเลย เหมือนกัน เหมือนกับแมวของอีกเพจหนึ่งอะนะคะ มันก็คล้ายกับทาโร่ด้วยนะคะ ทาโร่ก็เหมือนกัน ทาโร่เนี่ยเอาไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายนะคะ รักษาที่ไหนก็ไม่หาย แต่ทำกายภาพบำบัดดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น หยุดกินยาทำกายภาพบำบัดดีขึ้นนะคะ ทีนี้พอมาอยู่กับแม่เกียงนะคะ แม่เกียงทำกายภาพบำบัดให้ดีขึ้น ดีขึ้นเลยนะคะ จนเจ้าของเดิมเขาบอกว่า โอ้ยเขาเห็นวิเศษเลยวิเศษดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเขาบอกนะคะ เพราะว่า วิเศษเขาจะยืนแบบนี้ไม่ได้ไงเหมือนที่แม่พาทำให้ยืนให้เดินนะเนาะนั่งแบบนี้เขาไม่เคยนั่งนะมีแต่นอนอย่างเดียวนะคะวิเศษนอนอย่างเดียวตอนที่ ก่อนที่จะมาอยู่กับแม่นะคะ นอนอย่างเดียว เขาจะ สั่งแม่เกียงมาว่าพลิกตัวบ่อยๆนะประมาณนี้นะคะเพราะวิเศษเขานอนอย่างเดียวไงพลิกตัวตลอดนะอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่กับแม่เกียงแม่เกียงทำกายภาพบำบัดให้กับวิเศษแล้วก็ พาเดินพายืนพาอะไรอย่างเงี้ยก็ เขาก็เลยแบบว่า ดีขึ้นนะคะ ทำกายภาพบำบัดนี่ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เนี่ย วิเศษเขาเป็นแมวที่กินเก่งกินเก่งอยู่แล้วแต่เดิมๆเขาก็กินเก่ง เดิมๆเขากินเป็นอาหารเม็ดนะคะอาหารเม็ดบ้างอาหารเปียกบ้างนะคะแต่อยู่มาอยู่กับแม่เนี่ยแม่ให้กินอาหาร เปียกคลุกอาหารเม็ดนะคะที่วันนี้อาหารเปียกที่ผู้ใหญ่ท่านส่งมาให้เนี่ยวิเศษชอบมากเลยนะคะชอบกินมากเลยนะคะวิเศษกินที หมดชามทุกวัน <laughs> กินเก่งมากๆเลยนะคะกินเยอะมากเลย สุขภาพจิตสุขภาพกายเขาดีนะคะสุขภาพจิตเขาดีแมวเนี่ยสำคัญนะคะเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยสำคัญนะคะ เราดูแลเขาดีเขาก็คอยสังเกตไหมเวลาแม่เดินไปไหนเนี่ยวิเศษจะคอยมองหาแม่นะคะเวลาแม่เดินไปไหนที่แม่เตียงตั้งคลิปไว้เห็นไหม แม่เตียงตั้งคลิปไว้แล้ววิเศษจะคอยมองหาแม่เมื่อไหร่แม่จะมาพอได้ยินเสียงแม่มาตาโตเลยนะคะ แมวเนี่ยถ้าเจ้าของรักเจ้าของดูแลดีอ่ะเขารับรู้ได้นะคะ เขารับรู้ได้เขาแบบเขาจะคอยห่วงคอยมองหาแม่ประมาณนี้นะคะ เนี่ย เขาสุขภาพจิตสุขภาพกายดีเพียงแต่ว่าเขาเดินไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ เดินไม่ได้เท่านั้นเอง ตรงคอของวิเศษเนี่ย มันสมานไปหมดแล้วนะคะคุณหมอบอกว่าสมานไปหมดแล้วไอ้ที่คอที่เป็นกระดูกเคลื่อนที่เป็นราวๆนะคะ กระดูกเคลื่อนเนี่ยสมานไปหมดแล้ว นานจนเกินไปคุณหมอบอกนะคะ ไม่เก่งได้โทรคุยกับคุณหมอที่เคยรักษาวิเศษด้วยนะได้โทรคุยกับคุณหมอด้วยนะคะคุณหมอเขาก็เล่าให้ฟัง ว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะคุณแม่คุณหมอบอกไม่ต้องทำอะไรแล้ว ทำกายภาพบำบัดดีที่สุดแล้วคุณหมอบอก เนี่ย <laughs> กายภาพบำบัดดีที่สุดแล้วค่ะ กายภาพบำบัดก็มีคุณหมอสอนนะคะคุณหมอเคยสอนแม่เกียงมาทำแบบไหนยังไงนะคะก็สอนมานะคะ พาไปหาหมอคุณหมอก็สอนมานะคะ คนเก่งวิเศษเก่งเก่งใช่ไหมลูก เก่งนะครับ ยืนหน่อยไหมเดินไหมเดินไหมอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ่ะเดินเดินโชว์หน่อยเร็ว เดินโชว์หน่อยแล้วเมื่อวานนี้ขยันเดินมากเลย เมื่อวานขยันเดินมากเลยวันนี้จะเดินไหมอ่ะ เดินอ่ะยองยองยองนั่นเดินแล้วอ่ะยองยองยอง <laughs> ยังไงนั่นไงนั่นไงนั่นไงอ่ะยองยอง อ่ะยองยองยอง <laughs> นี่ เก่งมากเลยลูกเก่งมากๆเลย อ่ะดูข้างหลังหน่อยนะ อึ๊บ อึ๊บดูข้างหลังหน่อยนะ เดินเดินย่องแย่งย่องแย่งก้าวขาเดียวก้าวก้าวขา ก้าวสิลูกก้าวตรงนี้ติ้ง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 แย่ขาใครเอ่ยแย่ขาใครแย่ขาใครติ้ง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  <laughs> ติ้ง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 อึ๊บ ไป เดิน เดินโชว์ครับ เดินโชว์หน่อยครับนี่เก่งมากเก่งมากนั่นเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เอ๊เก่งมากเลย นักเลงเหยียบขาตัวเอง <laughs> อึ๊บอึ๊บอึ๊บอีกข้างเดียวอีกข้างเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียวนะ รอบเดียวนะนั่นยังไงยกขาสูงมากเลย ยกขาสูงมากเลยนั่นนั่นนั่นดูนะคะเห็นไหม ยกขาสูงมากเลยคนเก่งของเรา นั่นเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม เดินไปเดินไปให้ถึงหน้ากล้องเลยลูกเดินไปอีกเดินไปอีกต้องแตงต้องแตง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงอีกทีนึงอึ๊บ ต้องแตงต้องแตงก้าวไปก้าวก้าวก้าวแต่ละก้าวมีความหมายครับลูก ก้าวแต่ละก้าวมีความหมายครับ โอ้ยดูสิลูกเอ้ยดูสิเดินเดินเองเลยนะคะไม่เกียงไม่ได้นี่นะเขาเดินเองมาจนถึงไกลเลยนะคะเอ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เอามือหน้าเดินหน่อยนี่มือหน้าช่วยเดินหน่อยได้ไหม มือหน้าเดินหน่อยได้ไหม อี จริงนี่นี่นี่ <laughs> เหมือนเลี้ยงลูกอ่อนเลยนะคะเลี้ยงวิเศษเนี่ยบางทีพูดคุยกับเขาอ่ะวิเศษกับเข้าใหม่อ่ะ แม่เกียงจะพูดกับเขาใหม่ว่า FC คงจำได้ใช่ไหมแม่เกียงจะพูดเขาใหม่ว่าแต่มานี่ใหม่ใหม่แต่มานี่ตานี่ตานี่ประมาณนี้ <laughs> แต่กับวิเศษแม่เกียงจะพูดว่าไงด้วยว่าตะบดงดงดงตะบดงดงดง <laughs> ความสุขนะเลี้ยงลูกอ่ะบางทีไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะคะ เราใช้ความสุขใช้ความรัก เลี้ยงเขาเนี่ยมันก็มีความสุขนะคะเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย นะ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  นะ เก้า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  เก่งมากเลยลูก เก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลยครับเอาเก้าลูกเก้าเก้าอีกนิดนึงเสร็จแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ เก่งมากครับ พอแล้วครับพอแล้วนะ พอแล้วนะ ดวงใจของแม่อีกดวงหนึ่งเนี่ย ดวงใจของแม่อีกดวงหนึ่ง เก่งนะลูกนะ เก่งนะ เก่งนะครับแม่รักลูกมากนะครับ แม่รักลูกมากครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายบาย บายบาย